เพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายางผมอ๊อฟชายนา อันนี้หน่อกล้วยไข่สายพันธุ์ท่ายาง เพิ่งคัดมาเมื่อวานหน่อยังสด แปลงนี้หน่อสดเขาแต่งหน่อสวยงามมาก หน่ออวบแข็งแรง อันนี้ที่ว่าผมคัดมาประมาณ70เซน แต่ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจว่าผมไม่ได้ขายหน่อแบบนี้นะนี่ลูกค้าสั่งมาเพื่อ ง่ายต่อการมันเพิ่มการบรรทุกให้ได้เยอะ ประมาณ500ถึง600หน่อรถปิกอัพตอนครึ่ง ก็ตัดเหลือประมาณ30ถึง40เซน แต่จริงๆลูกค้าให้30นะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปหมด เนี่ย จำนวน200หน่ออันนี้กล้วยไข่เนี่ยสายพันธุ์ท่ายาง สายพันธุ์ท่ายาง 100% ไม่ใช่ อะไรนะ เกษตรศาสตร์1เกษตรศาสตร์2หรือกล้วยไข่พัตบองไม่ใช่อันนี้สายพันธุ์ท่ายางลูกไม่ใหญ่มาก จะอ้วนสั้น สายพันธุ์ท่ายาง แล้วก็ รสชาติจะไม่มีอมเปรี้ยวจะรสชาติหวานมันอร่อยอันนี้ของสายพันธุ์ท่ายางนะไม่ใช่ ของกำแพงเพชรนะ ไม่ใช่ อันนี้ผมอยู่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ก็มีไม่กี่แปลงเพราะว่าส่วนมากทางบางที่บางตำบลก็จะเอาพวก กล้วยไข่เกษตรศาสตร์มาลงมาปลูกไว้เยอะ ลูกจะใหญ่ยาว ก็ สนใจพันธุ์กล้วยก็ติดต่อตามเบอร์โทรผมได้เลย 0819293691 หรือตามป้าย นี่ก็ได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ